สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ ใกล้จะคลอดแล้วนะคะ MV เพลงใหม่ของอิรายูกิ เพลงคาวาอี้นั่นเองค่ะ ซึ่งเพลงนี้แอดตั้งหน้าตั้งตารอคอยมากค่ะ เพราะเป็นเพลงที่แอดชอบมากๆ เป็นเพลงออกสไตล์แนวสดใส น่ารักคิคุอาโนเนะน่ารักสมเป็นสาวคาวาอี้จริงๆค่ะ บอกเลยนะคะว่าอิรายูกิทุ่มเทกับเพลงนี้มากเลยนะคะ ฝึกซ้อมกับครูเอกอย่างตั้งอกตั้งใจมากเลยค่ะ ซึ่งแอดเองก็ ไปแอบส่องดูเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้แอดไม่ได้เอาเพลงคาวาอี้มาฝากค่ะ แต่จะเอา ภาพย้อนหลังนะคะของคลิปคอนเสิร์ตของหมอลำกรุงเทพบันเทิงศิลป์ร่วมกับสยามภูไทยมาฝากค่ะ ซึ่งในคลิปนี้น่ารักมากเลยค่ะ ลูกสาวเราแกงพี่ๆแดนเซอร์อีกแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าตัวตึงเจอตัวตึงจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะคะ
ยังล่ะ
Signature ของสยามภูไทยคือแบบนี้
เอาแบบนี้บ่
สาวหัวเพอส่งเสียงหน่อยเด้ เอ๊ะ สาวผัวเพลอเอาขอเสียงหน่อย ยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจ แต่งงานหลายปีบ่มีอะไรบนนี้บ้านรับใช้สามีเรื่อยมา มาถึงวันนี้อะขอมีหน่อย ความเครียดปลดปล่อย ไปบ้างเถิดนะ มาเดานะ ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวย ใครเหงาใครทุกข์มาลุกขึ้นมาปวนผู้นำความมวลขอให้รวยรวยมาเต้นนะฮะก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเฮ้ยมา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครอยากมีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว ป้าคือหลายเถอะโสดเหรอคะ ผู้สาวผมขอเสียงหน่อยเร็วบ่ได้แหลกเลวทำเลวอย่างใดแค่เต้นนานให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าได้นินทาลูกใครขอมีสุขใจ สักวันเถิดนะอยากรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายอาเดาอะไรล่ะอาเดาอะไรล่ะ อาเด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 า อันนี้คือท่าเด้าใหม่เหรอคะอะไรลองหันข้างเราพร้อมกันสิ ไหนมันทำยังไง อาเดาอะไรล่ะอาเดา
มันก็บอกคือเก่า
ฮะ
บอกคือเก่าไหม
เรื่องเฮ็ดจังไหนก็ว่ากันดีไหม
มันบอกคือเก่าไหมเอาคือเก่า
อาเดาอะไรล่ะอาเดาเดาเดา โอ้ เออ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  ปาดพลังเยอะขนาดนี้น่าไปทัวร์กับยูกิแดนนะคะเนี่ย ฮะอะไรคะบอส ฮะ ตีลังกา
เอาตีลังกาได้พร้อมที
บอสขอมาบอกว่าตีลังกาว่างั้น
ไหนนอนออกมาเนาะ
อาเดาอะไรล่ะเดาเดี๋ยวขอเวลาถอดเกิบสัก2 นาทีนะ เสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เออ
อ๋อเดี๋ยว เป็นยังบ่ลูกโอ้ย บอสถ้าเกิดว่าหนูเด้านิดนึงบอสจะให้หนูไหมเนี่ย
เอาเถอะ
<laughs> เอ็นงานเลยล่ะเมื่อยตายแท้ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์โยก่อนจากเบกจังค่อยออกอาการส่งความเลือนำกันมาเดิมมาโม นไป เอ้าหุยหุยหุย มีเห็นจังไหนสิเต้นน้ำเพลินไปป่ะเนี่ย เอ้า โอ้ เดี๋ยว บอสค่ะ ส่งชุดซักบ้างนะคะ ซักแล้วฮะ
ลา ลาลา
จ้า
มันบ่แม่นกินชุด
กินยังกันนะ
ดังเก่า
โอ๊ยตาย ยางของบ้านหลังงานว่างันก็ว่าไม่ก่อนสิเป็นลม ผู้สาวผัวเพลอก็สิ บ่ได้แลกเลยเอวทำเร็ว ให้มันสุขใจต้องขออภัยอ้าวเด้อค่ะแม่อย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้พอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นงานเลยล่ะเมื่อยตายแท้แท้มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์โยกก่อนจะเป็นจังค่อยออกอาการสูงกว่าเพล อนำกัน มาเด้อมาโมนจงรมบ่เพ้อนำกัน มาเด้อมา โม
ขอขอบพระคุณคลิปดีจากหมอลำกรุงเทพบันเทิงศิลป์ร่วมกับสยามภูไทยค่ะ โดยไลฟ์สวยๆอย่างนี้จากบีทีไลฟ์ค่ะ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ